สวัสดีครับ ผมมีเรื่องราวที่น่ากลัว และยังส่งผลกระทบต่อจิตใจ มาจนถึงทุกวันนี้ จะนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า เมื่อหลายปีก่อน ผมขอไม่บอกปีนะครับ คุณป้าซึ่งเป็นแม่บ้าน ที่เคยทำงานอยู่ที่บ้านแฟนของผม แกได้เสียชีวิตลงที่จังหวัดบ้านเกิด โดยอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝัน ซึ่งคุณป้าท่านนี้ แกก็เป็นเหมือนแม่คนที่สองของแฟนของผมเลยนะครับ ซึ่งแกเป็นคนเลี้ยงแฟนของผมมาตั้งแต่เด็กๆ ในสมัยที่แกมาอยู่ที่กรุงเทพ ในบ่ายวันนั้น หลังจากที่พวกเรารู้ข่าวการเสียชีวิตของคุณป้า แฟนของผม เธอก็ไม่เป็นอันทำอะไรเลย ได้แต่เก็บข้าวของกลับมาจากร้าน แล้วก็เอาแต่นั่งร้องไห้อยู่แบบนั้น จนกระทั่งในช่วงเย็น หลังจากที่ผมเลิกงานกลับมา ด้วยความสงสาร ที่เห็นเธอมีสภาพแบบนั้น ผมจึงตัดสินใจว่า จะออกเดินทางกันในคืนนั้นเลย ด้วยระยะทางที่ไกลเกือบๆ800 กิโลเมตร ทำให้ผมต้องขับรถด้วยความเร็วที่มากอยู่พอสมควร แต่ก็พยายามจอดพัก แวะล้างหน้าล้างตาอยู่เป็นระยะระยะ เราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆ โดยที่แฟนของผม เธอก็หลับๆตื่นๆ จนกระทั่งไปได้ครึ่งทาง อยู่ๆแฟนของผม เธอก็กรีดร้องขึ้นมา ซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่เธอได้สติ เธอก็ได้บอกกับผมว่า เธอฝันว่ารถของเรานั้น ได้เกิดอุบัติเหตุ โดยเธอจำภาพเหตุการณ์ในฝันได้เป็นอย่างดี เธอได้ฝันว่า เราจอดรถอยู่ที่สี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่ง ก่อนจะถูกรถบรรทุกอ้อย ผ่าไฟแดงมาชนเข้าอย่างจัง ทำให้เราทั้งสองคน เสียชีวิตคาที่ ในสภาพที่ยับเยินทั้งคู่ เมื่อผมได้ฟังเช่นนั้น ผมก็พยายามทำใจดีสู้เสือเอาไว้ และพยายามปลอบใจเธอ และก็ได้บอกกับเธอว่า ทุกๆอย่าง มันก็เป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นแหละ และฝันร้าย ก็จะกลายเป็นดีเท่านั้นเอง หลังจากที่เราออกเดินทางมาได้สักพัก แฟนของผม เธอก็เริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก เธอบอกว่าเธอรู้สึกอึดอัด มีความไม่สบายใจบางอย่าง และก็รู้สึกว่าปวดท้อง อยากจะขอเข้าห้องน้ำสักหน่อย ซึ่งในระหว่างทางนั้น มันก็เป็นเส้นทางที่อยู่นอกเมือง ซึ่งการจะหาปั๊มสักปั๊ม มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆ จนกระทั่งผมขับไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็วที่มากพอสมควร ผมจำได้ว่าตรงนั้น มันเป็นโค้งที่ลึกลงไปในช่วงตีนเขา เราทั้งสองคนก็เห็นแสงไฟสว่างออกมาจากที่ตรงนั้น มันเป็นปั๊มแก๊สเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ยังพอมีแสงไฟสว่างอยู่แบบสลัวๆ ซึ่งแฟนของผมเองก็ได้ขอให้ผมจอด เพราะว่าเธอก็รู้สึกว่าเธอไม่ไหวแล้วจริงๆ ผมเลี้ยวเข้าไปที่ปั๊มแก๊สแห่งนั้นด้วยความจำใจ โดยที่บรรยากาศภายในนั้น มันเป็นปั๊มที่มีหัวจ่ายอยู่เพียงสองหัว มีแสงไฟสีส้มประปราย และผมก็ได้เห็นคนสองคนกำลังนั่งชันเข่าดื่มเหล้าอยู่ที่หลังตู้จ่ายแก๊ส โดยที่ทั้งสองคนนั้นจ้องมองมาที่รถของเราแบบตาไม่กระพริบ ผมตรงเข้าไปจอดอยู่ที่หน้าห้องน้ำเล็กๆ ที่อยู่ด้านในสุดของปั๊ม และเมื่อผมมองผ่านกระจกหลัง ผมก็รู้สึกว่า ผู้ชายสองคนนั้น ก็ยังนั่งมองพวกเราอยู่แบบไม่ละสายตา ซึ่งผมก็พอเข้าใจได้นะครับ ว่าคงจะหงุดหงิด ที่ผมเลี้ยวเข้ามาใช้ห้องน้ำแบบฟรีๆ โดยที่ไม่ได้เติมแก๊ส แต่ก็เพราะว่ารถของผมมันเป็นรถที่เติมได้เฉพาะน้ำมันนะครับ หลังจากที่ผมจอดรถได้สนิท แฟนของผมเธอก็รีบวิ่งลงไปเข้าห้องน้ำอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความคิดมาก ต้องบอกตรงๆเลยนะครับ ว่าผมไม่ไว้ใจทั้งสองคนที่กำลังนั่งจ้องมองเราอยู่ ผมจึงเลือกที่จะสังเกตการอยู่ภายในรถแบบเงียบๆ จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักครู่ใหญ่ๆ จนผมก็เริ่มรู้สึกว่า ผมเริ่มที่จะผิดสังเกต นี่มันก็น่าจะมากกว่า10 นาทีได้แล้ว ทำไมแฟนของผมถึงยังไม่ออกมาเสียที ก่อนที่ผมจะพยายามกดโทรศัพท์ เพื่อตามเธอให้รีบออกมา แต่ในช่วงที่ผมเผลอไปนั้น เมื่อผมหันกลับมามองที่กระจกหลังรถอีกครั้ง มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมต้องรู้สึกแปลกใจขึ้นมา ใช่แล้วครับ ชายสองคนนั้นได้หายไปจากวงเล่าเสียแล้ว และมันก็สร้างความกังวลใจให้กับผมเป็นอย่างมาก ผมไม่รอช้า รีบดับเครื่อง และจะเดินไปตามแฟนของผมที่ห้องน้ำในทันที แต่ก็นับว่าเป็นโชคดีนะครับ นับเป็นความโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ในวินาทีนั้น ผมก็เห็นแฟนของผม เดินออกมาจากห้องน้ำ ในสภาพที่ยังปลอดภัยดี จนผมถึงกับหัวเราะออกมาในลำคอ ว่าตัวเอง จะคิดมากมายอะไรขนาดนั้น เมื่อแฟนของผมเดินมาถึง เธอก็เปิดประตูรถขึ้นมาด้วยสายตาที่เย็นชา หน้าตาของเธอดูอิดโรย เธอเอาแต่นั่งเงียบ โดยที่ไม่พูดจากับผมเลย ผมก็ขับรถออกมาจากปั๊มแก๊สแห่งนั้น โดยผ่านหัวจ่ายแก๊สทั้งสองตู้ โดยที่สายตาของผม ก็ยังคงมองหาชายทั้งสองคน แต่สิ่งที่แปลก มันกลับไม่มีร่องรอยของวงเหล้า ที่ผมเห็นมาก่อนหน้านี้เลย ซึ่งมันเหมือนกับว่า มันไม่เคยมีใครนั่งอยู่ตรงนี้มาก่อนด้วยซ้ำ ผมก็ขับออกมาเรื่อยๆ ซึ่งในตอนนั้น มันก็ใกล้จะถึงบ้านงานของคุณป้า ที่เรากำลังจะไปแล้วนะครับ แต่แล้ว ผมก็เห็นแสงไฟระยิบระยับ อยู่ในระยะไม่กี่ร้อยเมตร และเมื่อผมขับเข้าไปใกล้มากขึ้นเรื่อยๆผมก็เริ่มขนลุกขึ้นมาเลยครับ ซึ่งภาพที่ผมเห็นนั้น มันเป็นรถบรรทุกอ้อย ที่ชนเข้ากับเสาไฟฟ้า ในสภาพที่ท่อนบนของคนขับ ทะลุกระจกออกมา และอัดก๊อปปี้ ร่างแหลกละเอียด ติดอยู่กับเสาไฟฟ้าแบบน่าสยดสยอง ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ตรงนั้น จะโบกให้รถของผม ขับผ่านไปอย่างช้าๆหลังจากขับรถผ่านภาพที่น่าสยดสยองนั้นมาได้ ผมก็ผ่านคิดย้อนกลับไปว่า หรือนี่ จะตรงกับสิ่งที่แฟนของผมฝันถึงเมื่อสักพักจริงๆซึ่งผมก็คิดว่าโชคดีมากๆนะครับ ที่แฟนของผม เธอปวดท้อง และขอเข้าห้องน้ำเป็น10 นาที เพราะถ้าหากเรามาถึงที่ตรงนั้น เร็วกว่านี้สักนิด ก็อาจจะเป็นรถของเรา ที่จะต้องรับเคราะห์ไปแทนเสาไฟฟ้าอย่างแน่นอน แต่ที่แปลกอีกอย่าง ทั้งๆที่แฟนของผม ปกติเธอจะเป็นคนที่ขี้กลัวเอามากๆแต่เธอกลับนิ่ง และไม่พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว ผมก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆ ผ่านตรอกซอกซอย เส้นทางชุมชนเล็กๆน้อยๆ จนกระทั่งมาถึงบ้านงานได้สำเร็จ ในตอนนั้น ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ ตีสี่ เศษๆเมื่อมาถึง ผมก็เห็นญาติๆกลุ่มหนึ่ง กำลังตั้งวงเล่นการพนันอยู่ภายในบ้าน ต้องขอเตือนก่อนว่านี่คือสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เมื่อผมเห็นเช่นนั้น ผมก็ลงไปทักทาย ยกมือไหว้ พร้อมกับแนะนำตัวไปตามมารยาท ก่อนที่จะกลับขึ้นมาบนรถ เพื่อที่จะขับไปจอด ไว้ที่ใต้ถุนของบ้าน แต่เมื่อผมกลับขึ้นมาบนรถ ผมก็พบว่า แฟนของผมนั้น เธอได้ลงจากรถไปเสียแล้ว แต่ผมเอง ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร เพราะว่าเธอ ก็เคยมาที่นี่หลายต่อหลายครั้งแล้ว หลังจากที่ผมจอดรถเสร็จ ผมก็จัดแจง ยกกระเป๋าเสื้อผ้าลง พร้อมกับขึ้นไปไหว้ศพจนเรียบร้อย จนกระทั่ง คุณน้าท่านหนึ่งก็ได้ถามกับผมว่า หนูมาคนเดียวเหรอลูก เห็นออมโทรบอกนะ ว่าออมจะมาด้วย ซึ่งออมก็คือแฟนของผมนะครับ เมื่อผมได้ยินเช่นนั้น ผมก็รู้สึกแปลกใจนะครับ และก็ได้ตอบกลับไปว่า ออมมาด้วยครับ นั่งร้องไห้มาตลอดทาง แต่ก็ไม่รู้ว่าลงไปทักทายคุณลุงคุณป้าอยู่ที่บ้านไหนนะครับ เมื่อผมตอบกลับไปแบบนั้น คุณน้าก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร เพราะในละแวกนั้น ก็รู้จักกันแทบหมด แถมยังเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ที่ทุกคนเดินไปมาหาสู่กันได้สบายอยู่แล้ว หลังจากได้ที่หลับที่นอน ผมก็พยายามโทรหาแฟนของผมหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีคนรับสายเลย แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ และด้วยความเหนื่อยล้า ที่ทำงานมาทั้งวัน พร้อมกับขับรถมาอีกทั้งคืนเต็มๆผมจึงหลับไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว จนกระทั่งเวลาประมาณ 10 โมงเช้า ผมก็ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงของญาติที่มาช่วยงานเริ่มจะดังขึ้น และเมื่อผมกวาดสายตาไปรอบๆผมก็เห็นกระเป๋าเสื้อผ้าของแฟนผม มันยังวางอยู่กับที่ ซึ่งก็เหมือนกับว่า ตั้งแต่มาถึง เธอยังไม่ได้เปิดมันเลยสักครั้ง ถึงตอนนี้ ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วนะครับ ว่าเธอหายไปไหนกันแน่ แล้วเธอ ทำไมไม่เข้ามานอนกับผม ผมพยายามโทรหาเธออีกหลายครั้ง แต่เธอก็ไม่รับสายเหมือนเช่นเคย จนผมเริ่มที่จะรู้สึกหงุดหงิด ทั้งๆที่มาไกลขนาดนี้ แต่กลับปล่อยให้ผมใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ผมก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ออกมาช่วยญาติผู้ใหญ่ทำอาหาร จัดการโต๊ะเก้าอี้ จนกระทั่งในช่วงเย็น คุณน้าท่านเดิม ท่านก็เดินมาหาผมอีกครั้ง และท่านก็ถามกับผมว่า ตกลงออมอยู่ไหนลูก น้ายังไม่เห็นเลย คำถามของคุณน้า มันทำให้ผมถึงกับต้องเกาหัวเลยทีเดียวครับ เพราะผมก็ไม่รู้จริงๆว่าแฟนของผม เธอหายไปไหนกันแน่ ถึงตอนนี้ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า เหตุการณ์มันไม่ปกติเสียแล้ว คนทั้งคนที่นั่งรถมาด้วยกันตลอดทั้งคืน เธอกลับหายไปเฉยๆแบบนั้นได้อย่างไร ในขณะที่ผมพยายามเดินหาเธออยู่แบบนั้น อยู่ๆมันก็มีโทรศัพท์สายหนึ่ง โทรเข้ามาที่เครื่องของผม มันเป็นสายของออม แฟนของผมนั่นเองครับ ผมกดรับโทรศัพท์ด้วยความโมโห ที่เธอกำลังเล่นบ้าๆอะไรของเธออยู่ แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้พูดอะไรออกไป เธอก็ร้องไห้ออกมาก่อนเลยครับ สิ่งที่ผมได้ยิน มันทำให้ผมรู้สึกงงเป็นอย่างมาก มันเป็นเสียงร้องไห้ ที่ปะปนมากับเสียงคลื่นแทรก ทุกอย่างมันรบกวน จนผมแทบจะฟังเธอไม่รู้เรื่องเลยทีเดียว แต่สุดท้าย ผมก็จับใจความได้ว่า เธอรอผมอยู่ที่ปั๊มแก๊ส แล้วทำไม ผมถึงทิ้งเธอเอาไว้แบบนั้น และตอนนี้ เธอก็รู้สึกหนาวเอามากๆในตอนนั้น ผมก็รู้สึกงงและสับสนไปหมด ก่อนจะนำเรื่องนี้ ไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่อยู่ในงาน และเรื่องมันก็น่าตกใจไปกว่านั้นอีกครับ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ปั๊มแก๊สอะไร ปั๊มแก๊สที่ไหน ปั๊มแก๊สตรงนั้น มันก็ถูกไฟไหม้ไปหมดแล้วไง เมื่อผมได้ยินเช่นนั้น ผมก็ได้แต่คิดว่า คนที่นี่คงไม่ปกติ พูดจาอะไรไม่รู้เรื่อง และผมก็ไม่รอช้า รีบขับรถตรงไปที่ปั๊มนั้นทันที โดยที่มีพี่คนหนึ่ง ที่อายุมากกว่าผมเพียงเล็กน้อย แกก็อาสาติดรถผมไปด้วย ซึ่งในระหว่างทางนั้น ผมก็พยายามกดโทรศัพท์หาเธออยู่เป็นระยะระยะ แต่เธอก็ไม่รับสายผมเลยนะครับ จนกระทั่งมาถึงสี่แยกแห่งหนึ่ง ซึ่งในทีแรก ด้วยความร้อนใจของผม ผมก็กะว่าจะผ่าไปเลยให้รู้แล้วรู้รอด แต่ก็คิดขึ้นมาได้ว่า เมื่อวาน ผมเพิ่งเห็นภาพสยดสยองจากรถบรรทุกอ้อย ที่สี่แยกแห่งนี้ โดยที่ผม ก็ได้พูดกับพี่ที่นั่งมาด้วยกัน ว่าเมื่อวานผมได้เห็นภาพน่าสยดสยอง ซึ่งพี่เขาก็ทำหน้างงเลยนะครับ และก็ได้บอกกับผมว่า มันเกิดขึ้นมาตั้ง2 อาทิตย์แล้วไม่ใช่เหรอ คนขับคนนั้น ก็เป็นญาติของเพื่อนของเขาเอง ถึงตอนนี้ ผมไม่รู้แล้วนะครับ ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง ผมไม่อยากหาคำตอบอะไรอีกแล้ว ได้แต่รีบขับรถไปหาแฟนของผมให้เร็วที่สุด จนกระทั่งมาถึงปั๊มแก๊สแห่งนั้น ซึ่งผมก็ช็อกจริงๆนะครับ ภาพที่ผมเห็น มันเป็นปั๊มแก๊สเก่าๆที่ถูกไฟไหม้จนเกรียมไปหมด จนแทบไม่เหลือสภาพของความเป็นปั๊ม แม้กระทั่งตัวของผมเอง ก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนะครับ อีกทั้ง ที่ทางเข้า มันก็ยังมีไม้กั้นอยู่ด้วย แล้วเมื่อคืน ผมขับเข้าไปข้างในนั้นได้อย่างไร ผมพยายามกดโทรศัพท์ โทรหาแฟนของผมย้ำๆอยู่แบบนั้น ซึ่งในสมัยนั้น มันก็เป็นโทรศัพท์ธรรมดาที่ไม่มีเทคโนโลยีในการช่วยตามหาอะไรนะครับ และผมกับพี่คนนั้น ก็ตัดสินใจกันว่า จะเปิดไฟสูงหน้ารถเอาไว้ แล้วลองเดินเข้าไปข้างในด้วยกัน เราทั้งสองคนก็เดินเข้าไปกันเรื่อยๆแล้วผม ก็ได้ยินเสียงของโทรศัพท์ ใช่แล้วครับ มันเป็นเสียงโทรศัพท์ของแฟนของผมนั่นเอง มันเป็นเสียงที่ผมจำได้ดี มันเป็นเสียงเมโลดี้เพลงเศร้า ที่ดังมากๆในสมัยนั้น และเมื่อผมมองตามเสียงนั้นไป ผมก็เห็นเงาแฟนของผมเอง ที่กระทบกับไฟหน้ารถ ยืนโบกมืออยู่หน้าห้องน้ำ และมันก็ทำให้ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่เธอ จะเดินหายกลับเข้าไปในห้องน้ำแบบช้าๆเมื่อผมเห็นเช่นนั้น ผมก็ได้แต่คิดในใจ ว่านี่เธอกำลังทำบ้าอะไรของเธออยู่กันแน่ และผมที่แบกความร้อนใจมาเต็มเปี่ยม จึงไม่รอช้า และก็รีบวิ่งตามเธอเข้าไปในห้องน้ำแบบทันที ซึ่งหลังจากนี้ มันก็เป็นจุดสำคัญของเรื่องนี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ผมได้พบเจอกับอะไร ซึ่งสิ่งที่ผมเห็น มันได้กลายเป็นภาพติดตา ที่ยังคอยหลอกหลอน มาจนถึงทุกวันนี้ ผมเห็นภาพของออม แฟนของผมกำลังนอนอยู่ที่พื้น ในสภาพที่เลือดออกปากออกจมูก ใบหน้าเขียวค้ำ มีอาเจียนจุกอยู่ที่ลิ้นและลำคอ ลำตัวเหยียดเกร็ง โดยที่ร่างกายของเธอ ได้แข็งจนหมดสิ้นแล้ว เธอได้เสียชีวิตไปแล้วครับ ผมได้แต่ทำอะไรไม่ถูก และได้แต่โทษตัวเอง ที่ทิ้งเธอเอาไว้แบบนั้น โดยพี่ที่มาด้วยกัน ก็ได้พยายามล็อกตัวของผมเอาไว้ เพื่อไม่ให้สติแตกไปมากกว่านี้ ในช่วงดึกคืนนั้น ทางตำรวจก็ลงพื้นที่กันเต็มไปหมด และทางตำรวจ ก็ได้พบกับเรื่องช็อกอีกเรื่อง เพราะที่บริเวณอีกฝั่งของปั๊ม ทางตำรวจได้พบศพชายอีก2 ศพ ซึ่งอยู่ในสภาพที่ย่อยสลายจนเกือบหมด พร้อมกับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ที่กระเด็นเข้าไปในป่าหลายสิบเมตร โดยตำรวจได้สันนิษฐานว่า น่าจะเกิดอุบัติเหตุมานานแล้ว แต่ไม่มีใครมาพบ ส่วนในเรื่องแฟนของผมนั้น ก็ได้กลายเป็นคดีความ จนผมต้องขึ้นลงขึ้นศาลอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่ผลสรุปจะออกมาว่า ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ และสาเหตุของการเสียชีวิต ก็มาจากเส้นเลือดในสมองแตกเฉียบพลัน ซึ่งในที่สุดแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมด มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งการที่แฟนของผมได้ฝันว่า เธอเห็นอุบัติเหตุ ทั้งการที่เธอลงไปเข้าห้องน้ำ และกลับขึ้นรถมาแล้ว จนนั่งไปด้วยกันจนถึงบ้านงาน แล้วเธอก็กลับหายไปเฉยๆรวมทั้งอุบัติเหตุของรถบรรทุกอ้อย ที่ผมเห็นมันด้วยสองตาของตัวเอง แต่มันก็กลับกลายเป็นว่า มันได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่2 อาทิตย์ก่อน อีกทั้งชาย2 คน ที่นั่งดื่มสุราอยู่ในปั๊ม และศพชาย2 ศพ ที่ทางตำรวจได้พบเจอโดยบังเอิญ จนถึงทุกวันนี้ เหตุการณ์ในตอนนั้น มันก็ยังติดอยู่ในใจของผมอยู่เสมอ ผมยังคิดถึงออมแฟนของผมอยู่ในทุกๆวัน และหากว่าชาติหน้ามีจริง ก็ขอให้เราได้เกิดมาคู่กันอีกสักครั้ง สำหรับเรื่องราวทั้งหมด ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่รับฟังกันมาจนจบด้วยนะครับ สวัสดีครับ